สวัสดีครับผมวี BIGBoat ผมเห็น โพสต์ของดาราหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็ คนหลาย ๆ คนนี่แหละ เช่าเรือ ถ่ายรูปกันอยู่ในเมืองนะครับ อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นเรือคลาสสิกนะครับ เขาจะทำแบบเป็นเรือไม้แบบโบราณโบราณเลยนะครับ ผมเลยนึกขึ้นมาได้ว่ามันมีเรืออยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่ง สไตล์เขาเป็นสไตล์แบบคลาสสิกนะครับ ก็คือยี่ห้อ Chris-Craft ซึ่งเรือ Chris-Craft เนี่ยนะครับเป็น บริษัทต่อเรือมีประวัติยาวนานมากนะครับทำมาตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะครับ พระเจ้าเหาเลยนะครับ ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น เรือคลาสสิกจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งเรือสมัยเก่าๆเนี่ยก็ตั้งแต่เป็นเรือไม้ Chris-Craft ไม่ได้ทำแค่เรือสปีดโบ๊ทเล็กๆนะครับ เรือยอชต์เรืออะไรก็ทำด้วยนะครับ เรือตกปลาอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับของ Chris-Craft เป็นเรือ high grade อีกยี่ห้ออย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาให้ดู Chris-Craft อีกลำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเห็นความคลาสสิกของมันแล้วก็ความสวยงาม ซึ่งมีเอกลักษณ์ของมันเลยนะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของ Chris-Craft นะครับ รูปทรงมันจะไม่เปลี่ยนมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ มันจะมีคือมองแป๊บเดียวรู้เลยว่ามันคือ Chris-Craft นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่า Chris-Craft เป็นยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งเรือวิ่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราเอาเรือเข้ามาก่อน แล้วเดี๋ยวไปลองกันครับ และที่สมาชิกเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเรือ Chris-Craft ที่ผมบอกนะครับ มันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับ ถ้าท่านใดเห็นเรือ Chris-Craft แล้วเนี่ยมองแวบเดียวก็จะรู้เลยมันคือยี่ห้อ Chris-Craft นะครับ มาดูที่หัวเรือกันก่อนนะครับ ไฟเดินเรือนะครับ เขียวแดงนะครับ มันจริงๆแล้วมันก็คือไฟธรรมดา แต่เขาทำเป็นสแตนเลสนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อจะครอบไฟนี่อีกที ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แล้วก็โลโก้ ของ Chris-Craft ก็จะไม่อยู่กับไม้ก็จะอยู่กับสแตนเลสอีกทีนะครับ และแตรของ Chris-Craft แทบทุกลำนะครับ ผมไม่รู้ว่าลำอื่นมีหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นแตรลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งให้ความเป็น วินเทจนะครับ ถ้าดูเรือแล้ว บางคนจะคิดว่าเฮ้ยมันคือเรือเก่าไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเรือ ปี 2005 นะครับ 2005 ยังถือว่าเป็นเรือรุ่นใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ว่าลักษณะเขาทำเป็นวินเทจขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูท้ายเรือกัน ท้ายเรือ Chris Craft นะครับจะมีแพลตฟอร์มเล็กๆ ให้สำหรับ เรายืนหรือว่าลงน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับ ต้องบอกว่า Chris Craft เนี่ยเป็นเรือเครื่อง inboard นะครับลำนี้อ้อลืมบอกไปลำนี้นะครับ เป็นรุ่น Speedster นะครับ เครื่อง 5.0 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน เครื่องตัวนี้เป็น Volvo เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในนะครับ เรือลำนี้ มีอะไรไม่เยอะแต่ว่า มันได้ตรงความคลาสสิกของมันนะครับ มาเดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูนะครับโอ้เปิดไงวะเนี่ย เปิดเครื่องนะครับอู้ว้าว เป็นเครื่อง Volvo Penta นะครับ 5.0 ลิตรนะครับ เป็น GXI แล้วครับ เป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ใบพัดเป็นใบพัดเดียวไม่ใช่ Blower T นะครับ ไม่รู้ Volvo เขาเรียก Blower T เปล่านะ แต่ Mercruiser เขาเรียก Blower T เครื่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่ใช้งานง่าย ๆนะครับ จะไม่ได้มีระบบอะไรเพราะเรือมันลำเล็กนะครับ โอ้โห มาเรามาดูภายในกัน ว้าภายในเรือ Chris Craft นะครับ เรือ Chris Craft จะเป็นเรือที่ ไม่ใช่เน้นรับ คนเยอะๆนะครับ อย่างลำเนี้ยนั่งได้อยู่ 5 คนเท่านั้นเองนะครับ เกินนี้ไม่ไหวนะครับ เกินไม่ใช่ว่าเรือวิ่งไม่ไหวนะครับ แต่ว่าที่นั่งมันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ สไตล์มันจะออกประมาณคุณขับมินิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งดูวินเทจแต่ว่าก็ยังสวยหรูและทันสมัยอยู่ เกจ และหน้าปัดคอนโซลพวกนี้นะครับเขาก็จะออกแบบ ให้ดูคลาสสิกนะครับ ก็จะมี เป็นรูๆนะครับ ไม่ใช่เป็นพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ การวางการดีไซน์จะออกแบบ เรือสมัยก่อนเลยนะครับ แต่ว่ารูปทรงมันก็ยังดูทันสมัยอยู่นะครับ การออกแบบเขา หนังเหนิงอะไรเนี่ยดูลักษณะเก๊ะคล้ายๆรถโบราณไหมคล้ายๆรถโบราณนะครับ ไม่ใช่เก๊ะเว้ยเครื่องเสียง นะครับ แล้วก็ปุ่มไฟอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ เห็นหัวปิดลำนี้ไม่ได้มีห้องนอนนะครับ แค่จะมุดเข้าไปเก็บของได้เฉยๆเท่านั้นเอง ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แล้วก็มีห้องสมออยู่ข้างหน้านะครับ เมื่อกี้ที่ให้ดู Chris Craft เป็นเรือที่ ไม่สามารถยืนขับได้ ยืนขับแล้วติดแน่นอนนะครับ เพราะว่า ลักษณะเบาะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันจะอยู่ชิดกันมาก เพราะฉะนั้น สไตล์การขับคือนั่งขับ แบบสบายๆอย่างเงี้ยนะครับ ไป แล้วก็ มองเห็นข้างหน้า ได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเรือมันไม่ได้สูงอะไรนะครับ control ก็มีแค่เดินหน้าถอยหลังเหมือนเรือปกติทั่วไปเลย หมด ครบหมดแล้วเรือลำนี้มีอยู่แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเราไปวิ่งกันดูดีกว่าว่ามันนุ่มนวลขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่าลักษณะของเรือ high grade เนี่ย ท้องก็จะถูกออกแบบมาให้วิ่งได้นุ่มนวลแทบทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ย เขาคัดสรรวัสดุมาได้อย่างพรีเมียมนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ย ขอบกระจกขอบอะไรเงี้ย พวงมาลัยอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นพรีเมียมทั้งหมด ไปเดี๋ยวเราไปออกเรือขับดูกัน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น ลักษณะของเครื่อง Volvo Penta นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เครื่อง Volvo Penta เนี่ยเป็นเครื่องที่เกียร์เนี่ยนุ่มมากนะครับ ลองฟังเสียงเข้าเกียร์ดูครับ ถ้าเป็นเครื่อง Mercury เนี่ยบางทีเข้าเกียร์เนี่ยดังปึ้งเลยนะครับ แต่เนี่ยจะนุ่มมาก เห็นไหมครับ นิดเดียว ดูการเข้าเกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้าแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันเข้า ดูนะ เนี่ยคือเข้าเกียร์แล้ว แทบไม่มีความรู้สึกดังปึ้งเลยนะครับ เนี่ยดูสิเข้าเกียร์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องของ Volvo Penta เนี่ยทำระบบเกียร์ได้นุ่มมากนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย ปึ้งนิดเดียวเดินหน้าแทบไม่มีเลยเนี่ย เดินหน้าไม่ได้มีดังปึ้งเลย นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขับได้สนุกสนานแล้วก็นุ่มนวลขนาดไหนนะครับ ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยผมนั่งอยู่ใช่ไหมครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นคนนั่งได้อีก3คนหมดและแค่นี้เองนะครับ เรือแล้วก็ที่นั่งข้างๆ เพราะนั้นมันจะเป็นเรือแบบขับเที่ยวกันเองแบบไม่กี่คนนะครับ แบบไปกับแฟน2คนไปกับกิ๊กอีกคนนึงเพื่อนแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันเล่นอยู่แค่นี้นะครับพวงมาลัยพวกนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ มันจะเบา แล้วมาดูกันดีกว่าว่าเครื่อง 5.0 กับเรือ 21 ฟุต 20 ฟุตมั้ง speedster เป็นยังไงนะครับ โอ้โห กดแล้วมาเลยนะครับ นะครับ มันให้ความแรงความเร้าใจมากนะครับ แล้วก็ขับสบายนั่งสบายๆเลย เบาะมันจะหนีบตัวเราเอาไว้เลยนะครับ แล้วดูเลี้ยว ขับสนุกนะครับมันเป็นเรือเล็กที่ขับสนุกนะครับ พวกเรือไฮเกรดพวกนี้เขาจะออกแบบท้องมาได้แบบนุ่มนวลมากๆและเรือลำนี้ก็จะมีความคล่องตัวสูงมาก เพราะว่าอย่างแรกคือมันเป็นเรือเล็กด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยวไม่ว่าจะอะไรจะคล่องตัวมากๆเนี่ยผมเลี้ยวเป็นวงกลมได้เลย นี่คลื่นตัวเองนะครับ ทางนี้บ้าง เนี่ยผมเลี้ยวเป็นวงกลมได้เลย เลี้ยวได้มุมแคบมากๆนะครับ ออกแบบท้องได้ดีมากๆนะครับเรือนี้ขับฟันคลื่นอะไรเนี่ยนุ่มมากนะครับแล้วก็ขับสนุกด้วย เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าเรือลำนี้เหมาะกับใครนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปสรุปที่ฝั่ง สรุปนะครับ Chris Craft นะครับ เป็นเรือที่ขับสนุกมาก ถือว่าขับสนุกเลยแล้วก็นุ่มนวลมากๆนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองก็โอเคนั่งสบายด้วยนะครับ มันยืนไม่ได้นะครับสำหรับเรือลำนี้ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับ ท่านที่ชอบเรือทรงแบบประมาณวินเทจนะครับ แล้วก็ชอบสะสมเรือนะครับ ซึ่งซีดพัทยาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับถ้าใครอยากได้เรือใหม่ก็ป้ายแดงก็ไปดูที่ซีดพัทยาสำหรับนี้ก็จะเป็นเรือนำเข้ามือสองนะครับ ราคาลำนี้อยู่ที่ 900,000 บาทนะครับเรือลำนี้นะครับเหมาะสำหรับ คนที่ชอบความคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับสำหรับ ขับเล่นชิลๆไปกินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆอยู่กับเรือนะครับพาสาวๆลงลำนี้เหมาะมากนะครับสำหรับ กิจกรรมพวกนั้นนะครับ ไปจบดีกว่านะครับวันนี้สำหรับ Chris Craft นะครับ Chris Craft ก็เป็นเรือที่ขับง่ายและสนุกนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชอบความคลาสสิกนะครับเรือ ออกแบบโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่ายังเป็นเรือรุ่นใหม่อยู่นะครับ ก็ หมดนะครับวันนี้ Chris Craft ไปแล้วเจอกันใหม่เรือลำหน้านะครับว่าผมจะพาไปเผือกเรือลำไหนอีกแล้วเจอกันเรือลำหน้าครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ